คาเฟ่เปิดใหม่บนถนนสุรวงศ์ ร้านขนมโฮมเมด Lumos's House เหมาะกับสาวสายหวานน่ารัก มีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารัก มาที่เมนูหวานของร้านจะโดดเด่น เลมอนทาร์ตและรสช็อกโกแลต matcha whitechoc cookie มีรสชาติที่ละมุนเป็นคุกกี้ที่นิ่มๆ ข้างในจะสอดไส้ white choc และเมนูน้ำก็มีให้เลือกมากมาย แต่ส่วนใหญ่จะเน้นกาแฟ มีแตงโมผสมกาแฟ ร้านกว้างขวางนั่งสบาย เน้นโทนสีขาวสบายตาตัดกับเฟอร์นิเจอร์หลากสีสัน หากท่านใดอยากลิ้มรสขนมเบเกอรี่อร่อยๆ หรือทาร์ตเลมอนสุดพรีเมียม อย่าลืมมาอุดหนุนได้ที่ร้าน Lumos's House ที่ตึก Dan's Happy Square ชั้น หนึ่ง โซน Coffee and Bakery
คือร้านเนี้ยอาพูดก่อนเลยว่าตั้งแต่ช่วงโควิดอะค่ะรอบแรกเลยอะไรเงี้ยเราก็ว่างงานอะไรเงี้ยค่ะก็เลยพยายามหาอะไรทำอะไรเงี้ยก็เลยมีเพื่อนคนหนึ่งอะค่ะก็คือแบบชวนทำร้านขนมออนไลน์อะไรเงี้ยเราก็คือเปิดขายออนไลน์กันแล้วก็เหมือนก็มีกระแสตอบตอบรับที่ดีอะไรเงี้ยค่ะจนเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราน่าจะแบบขยายให้มันมีหน้าร้านอะไรเงี้ยก็คือสูตรขนมก็คือทางร้านลูมอสเนี่ยเราก็ช่วยกันคิดค้นกันเองค่ะใช่จุดเด่นของเราก็จะเป็นธีมแบบอารมณ์แบบเวทมนต์นะคะเพราะว่าลูมอสเนี่ยในแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยก็จะแบบเป็นคาถาอะไรเงี้ยแบบแสงสว่างอะไรเงี้ยค่ะคือเหมือนพวกเราอะชอบดูแบบแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยกันชอบอะไรที่เป็นแบบเวทมนต์ magic อะไรเงี้ยค่ะก็เลยเป็นคอนเซปต์ของร้านขนมก็จะออกแนวแบบมีความแบบวิงวิงเวทมนต์เพราะเราจะโรยแบบเหมือนเป็นผงทองอะไรเงี้ยค่ะเอาจริงๆตอนแรกคือร้านนะคะมี plan จะเปิดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่พอมันติดโควิดปุ๊บอะเราก็แบบเลื่อนมาเรื่อยๆเลื่อนมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะพอสถานการณ์มันแบบเหมือนโอเคขึ้นเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันก็คงจะต้องเปิดแล้วแหละอะไรก็เดี๋ยวลองดูกันสักตั้งค่อยๆค่อยๆช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีความกังวลค่ะแต่ว่าอย่างตัวของไข่มุกเองนะคะเพื่อนๆแล้วก็หุ้นส่วนพนักงานที่ร้านนะคะเราก็ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะโควิด สิบเก้า แล้วเราก็มีการตรวจ เอ ที เค ค่ะทุกอาทิตย์ด้วยค่ะก็ตอนนี้นะคะเรามีหน้าร้านด้วยแล้วเราก็เปิดขายแบบออนไลน์แบบ Delivery ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีแผนสำรองก็คือเราขายออนไลน์อยู่แล้วใช่ประมาณนั้นแต่คือมันก็เป็นเรื่องที่แบบเหมือนหลีกเลี่ยงไม่ได้อะค่ะเพราะว่าไม่ใช่แค่ร้านเราอย่างเดียวจะมีร้านอื่นๆร้านค้าทั่วไปเลยที่เขาประสบปัญหาโควิดเหมือนเราอะไรเงี้ยใช่ก็คิดว่าคงจะต้องแบบสู้กันไปอะไรเงี้ยค่ะต้องแบบขอบคุณมากๆเลยค่ะเพราะบางเพจจริงๆก็เป็นเพื่อนกันก็คือแบบเหมือนช่วยกันอะไรอย่างงี้ด้วยอะค่ะก็ตั้งแต่อยู่ในวงการมาก็นี่เป็นธุรกิจแรกเลยค่ะที่แบบเอ้ยเปิดอะไรเงี้ยพอดีว่าเหมือนเรียนจบพอดีแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากทำอะไรที่มันแบบว่าเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาเพราะว่าเหมือนพอเรียนจบอะเพิ่งซื้อบ้านด้วยแล้วก็ใช่คือแบบซื้อบ้านให้ที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะมันก็เหมือนกับเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันเหมาะเจาะพอดีกับการที่เราจะแบบเหมือนเริ่มสร้างตัวอะไรเงี้ยด้วยค่ะก็ช่วงโควิดอีกเหมือนกันค่ะก็คือเหมือนช่วงช่วงโควิดอะเราก็ไม่ไม่ได้มีงานไม่ได้มีคอนเสิร์ตอะไรใช่ไหมเพราะว่าส่วนหนึ่งคือที่บ้านมีคนแก่ด้วยเราก็กลัวว่าถ้าเราออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยค่ะแล้วกลับมาอาจจะแบบว่าแบบนำพาโควิดไปติดเขาหรือเปล่าเราก็เป็นห่วงสุขภาพคนที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ อ่ากับมีคนมาชวนอะไรเงี้ยให้ลองแบบเออเป็นประกวดอะไรเงี้ยอันนี้เป็นเวทีแบบเวทีแรกเลยอะค่ะก็คือมี Tourism World Thailand ค่ะค่ะตอนนี้ก็ได้ตำแหน่งประจำจังหวัดแพร่เลยอะค่ะเป็นทูตการกีฬาแล้วก็ไอเป็นทูตการท่องเที่ยวและการกีฬาประจำจังหวัดแพร่เลยอะค่ะใช่แล้วก็เป็นรอบสุดท้ายแบบเจ็ดสิบเจ็ดคนแล้วค่ะโหตื่นเต้นมากค่ะพี่เพราะว่าเพื่อนบางคนอะคือเขาเป็นแบบเป็นสายนางงามเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เหมือนแบบไม่ไม่ใช่ประมาณนั้นแต่คือเหมือนเราก็ค่อยๆแบบเหมือนพัฒนาแต่ดีมากเพื่อนๆที่กองคือแบบน่ารักมากค่ะคือช่วยแบบสอนหลายอย่างมากๆเลยแบบมิตรภาพมันเกิดขึ้นในกองจริงๆค่ะก็ยังร้องอยู่ค่ะเพราะว่าเหมือนมุกก็ได้โอกาสเข้าวงการมาจากการร้องเพลงเป็นนักร้องนำต่อจากพี่เบนซ์วันนี้พี่เบนซ์ก็มานะคะอ่า <laughs> ก็รู้สึกว่าไม่อยากจะทิ้งเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราชอบด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราก็สามารถที่จะแบ่งเวลาทำทั้งแบบนางงามได้ช่วยโปรโมทได้อะไรเงี้ยเพราะว่านำมิตรท่องเที่ยวเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจำเป็นมากๆในตอนนี้นะคะมุกรู้สึกว่าด้วยสถานการณ์โควิดด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็คือคิดว่าอยากส่งเสริมการท่องเที่ยวให้เราหันกลับมาเที่ยวที่ประเทศไทยมากขึ้นที่กรุงเทพที่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะเพราะเมื่อก่อนหมูก็เป็นคนชอบแบบติดไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยแต่พอเหมือนเราประกวดเวทีเนี้ยทำให้เราแบบต้องศึกษาสถานที่ท่องเที่ยวต้องไปลงพื้นที่จริงๆอะไรเงี้ยค่ะมากขึ้นทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยที่ไทยมันก็มีแบบที่เที่ยวที่แบบเฮ้ยสวยงามมากมายอะไรเงี้ยไม่ต้องไปไกลไม่ต้องแบบเสี่ยงเงินเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเหมือนบางที่ก็ยังแบบไม่มีใครรู้จักอ่ะเหมือนพอเรามาประกวดเวทีเนี้ยนอกจากการคว้ามงแล้วอ่ะเหมือนเรายังเป็นแบบเป็นสื่อกลางเป็นทูตอะไรเงี้ยค่ะที่จะทำให้แบบทุกคนได้รู้จักที่ unseen ในประเทศอีกด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็อยากแบบชวนทุกคนมาเที่ยวที่ไทยที่กรุงเทพที่ต่างจังหวัดคือมันมีสถานที่ท่องเที่ยวแบบเยอะมากๆมากๆจริงๆค่ะที่เหมือนเราแบบไม่ค่อยได้ไปกันเราจะแบบนิยมไปเที่ยวแบบต่างประเทศไปเที่ยวอะไรอย่างงี้มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะก็ไข่มุกนะคะแล้วก็เพื่อนๆนะคะร้าน Lumos's House ก็ขอฝากร้าน Lumos's House ด้วยนะคะก็พวกเราเปิดนะคะก็ตั้งอยู่ที่แดนแฮปปี้สแควร์นะคะถนนสุรวงศ์เลยค่ะเป็นตึกนี้เลยส่วนออนไลน์นะคะก็ Instagram นะคะ Lumos House Facebook ก็ Lumos House ค่ะมี Twitter ด้วยนะคะ Lumos House เหมือนกันค่ะ